มึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
คือผมมันจะใส่ชุดแต่ง
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวเขามาติดให้ที่บ้านที่ตอนแรกกูก็งงนะ
แล้วมันมีเหรอวะ
ไม่รู้จะมาไม่มาไม่รู้นะแต่เขาอยู่ไกลไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
แล้วมา service มึงเนี่ยนะ
เออเขาบอกเขามาจากรังสิตคลอง10หรืออะไรนี่แหละ
โคตรไกลนะ
เออ มาจริงว่ะ
เออเว้ย
ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะหยอกเราเล่น มันมีอย่างนี้เหรอวะ คืออยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
แนวใหม่
แล้วเขาไม่ได้คิดตังค่าติดเพิ่มนะ
ไอ้เหี้ยอยู่บ้านอย่างเงี้ย
ก็ใช่ดิ แม่งโคตรดุ
แม่งสปอร์ตว่ะ
โคตรสปอร์ต
เออ Diffuser
ตรงนี้ diffuser ข้างๆข้างล่างเนี่ยครับเป็นดำด้านนะ
ไปติดถึงบ้านก็คือเซตเนี้ยราคาปกติจะอยู่ที่ 12,900 บาทครับ เป็นราคาพิเศษเลยครับ ถ้าเหมือนติดต่อผ่านทางคุณเจี๊ยบ หรือว่าเอาคลิปนี้ไป ติดต่อทางผมปุ๊บผมลดให้เลยจาก 12,900 ผมลดไปเหลือ
สวัสดีครับ Vlog เว้ยเฮ้ยอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็ตามตากล้องมาถึงบ้านเลย
มึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
คือผมมันจะใส่ชุดแต่ง
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวเขามาติดให้ที่บ้านที่ตอนแรกกูก็งงนะ
แล้วมันมีเหรอวะ
ไม่รู้จะมาไม่มาไม่รู้นะแต่
แล้วมึงไปจองที่ไหนยังไงเนี่ย
ก็คือติดต่อเขาไปคือเขาเคยไปงานในนี่เราไงไอ้งานมาด้า2อ่ะ แล้วก็แบบเห็นแบบแล้วก็ลองใส่ดูเพราะว่า รถมันล้นไงก็อยากแบบเฮ้ยใส่นู่นใส่นี่นิดนึง ก็เลยคุย ทักเข้าไปว่ามีของ Dolphin ไหมเพราะว่าของคันนั้นใส่ไปแล้วไงอยากใส่ของ Dolphin เขาบอกมีครับกำลังทำแบบอยู่ผมว่าเอ้ย แต่เขาอยู่ไกลไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
แล้วมา service มึงเนี่ยนะ
เออเขาบอกเขามาจากรังสิตคลอง10หรืออะไรนี่แหละ
เชี่ยโคตรไกลนะ
เออแล้วประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก เขามาแล้ว
อ้าว
ไปดู เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ ดู มาจริงว่ะ
เออเว้ย
ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะหยอกเราเล่น
ไอ้เหี้ยแล้ว
มาจริงว่ะ
เออ
อ้าวนี่
ของแท้
มาแล้ว สวัสดีครับพี่โอพี่บีม ตอนแรกผมคิดว่าพี่จะหยอกผมเล่นๆนะพี่จะมาติดให้ผมที่บ้านเนี่ย
มีครับมีมาติดถึงบ้านจริง
ไม่ใช่เฉพาะผมใช่ไหมผมถามก่อน
ๆใช่ครับ
ใครก็ได้
ครับใช่เราบริการลูกค้าทุกคน
นี่ไง
ประทับใจ
โอ้โหทุกระดับประทับใจอันนี้คือในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดบางจังหวัดถูกไหม
ใช่ครับ
ที่พี่เคยบอกผมเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเฮ้ยมันมีอย่างนี้เหรอวะ คืออยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
แนวใหม่
แล้วเขาไม่ได้คิดตังค่าติดเพิ่มนะ ก็คือซื้อสมมติคุณซื้อชุดละหมื่น คุณไปติดที่เขาก็หมื่น ให้เขามาติดที่บ้านก็หมื่น
อยู่บ้าน
ก็ใช่ดิ
เออ
นี่เตรียมพื้นผิวเรียบร้อยนะฮะลอกอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะประกอบ เดี๋ยวดูเวลาประกอบว่าสุดยอดไหมแต่โคตรสวยนะดูข้างหลังดินี่
กูว่าเฟี้ยว
X เนี่ย X เนี่ยเป็นไง X ชอบอยู่แล้วหนัง X หนัง X ชอบอยู่แล้ว
จะไปขายพี่แล้ว
อ่ะโอเคของกูไม่ได้เรื่องเลยฮะ นี่เลยอ่ะดูดิแล้วโคตรสวยอ่ะดูดิสีเดียวกับตัวรถเลยเว้ยเฮ้ยตัดด้วยดำด้าน
เฮ้ยสวยว่ะ
และตรงนี้เป็นดำเงานี่และนี่ต้องมีเพจนะครับ
ของแท้ของแท้
ของแท้เขาเรียกว่าของแท้ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 ชิ้น
โอ้
6 ชิ้นเพราะว่าข้างๆเนี่ยจะมีข้างละ2ชิ้น
อ่ะ
ติดตรงกาบเดี๋ยวต้องดู
เดี๋ยวกูรอดูตอนจบ
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวดูวิธีการติดตั้งว่ามืออาชีพขนาดไหนมาติดถึงบ้าน เรียบร้อยโรงเรียนเจี๊ยบอีกแล้วครับผมนี่ครับเสร็จแล้วใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ช้าเพราะว่า ผมให้พี่เขาเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนให้ด้วย
เรื่องเยอะไง
เรื่องเยอะพอดีมันมาไม่พอดีเขามาส่งพอดี
เรียกแล้วคุ้มเลย
พาดูก่อนด้านหน้านะครับตรงนี้ฮะสีเดียวกับตัวรถนะข้างล่างเป็นดำเงาล้อกับตัวนี้เหมือนเป็นตัว C เลยนะแล้วตรงนี้เป็นดำด้านที่สำคัญนี่ครับตัวนี้ครับ ต้องมีเพจนะครับ
ของแท้นะของแท้ต้องงี้
เขาเรียกว่าของแท้
ของแท้
นะครับ นี่ดูรวมๆดูภาพรวมกว้างๆดูกว้างๆโอ้โห
Okay.
ว่าลงตัวว่ะพี่เจี๊ยบ
สุดยอด
แม่งสวยว่ะ
นี่แล้วก็นี่ด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างเราไม่ต้องห้อยชายแล้วนะฮะนี่
Oh my god.
ดู แม่งโคตรดุ
แม่งสปอร์ตว่ะ
โคตรสปอร์ต
เออ
ดูตรงไหนก็ดุแล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ภูมิใจนำเสนอ เป็นไง ตัวนี้ดำเงานะครับตัวนี้สีเดียวกับตัวรถข้างล่างนี่ดำด้านเขาเรียกว่าอะไรนะ
กูลืม
โอ้โหตากล้องกูขายสเกิร์ตมา10 กว่าปีบอกลืม นี่นะฮะตรงนี้
Diffuser เออ
diffuser ข้างๆข้างล่างนี่ครับเป็นดำด้านนะ
Okay.
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซีล้อมาตรงนี้เป็นดำเงาเหมือนกันผมบอกให้มันไม่ได้เยอะเกินไปมันไม่ได้ดูแบบรกอ่ะเปลี่ยนลุคเลย
อืม เออ
จากตอนแรกที่ไม่ได้ติด
ใช่
แล้วพอใส่ปุ๊บแล้วก็อย่าลืมครับสุดท้ายนี่อย่าลืม
เครื่องหมายการค้านะครับ
Okay.
แล้ว เหมือนเดิมแบบคลิปเราอะชอบแบบเหมือนกระโชกทรัพย์เขาอะ เราต้องมีโปร
อ่า
เดี๋ยวเราไปถามราคาก่อน จริง ๆ แล้วพี่ไปติดอย่างเงี้ย ถึงบ้านเนี่ย ชุดเนี้ยพี่เขาคิดเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราจะกระโชกทรัพย์เขาเอง ว่าเขาจะต้องลดให้เราเท่าไหร่ ปกติอะครับ ชุดเนี้ยที่มาติดให้ผมเนี่ย ราคาปกติเลยนะ
ครับ
ไปติดถึงบ้านเนี่ยพี่คิดเท่าไหร่ครับ
ไปติดถึงบ้านก็คือเซตเนี้ยราคาปกติจะอยู่ที่ 12,900 บาทครับ
12,900นี่ทั้งหมดกี่ชิ้นพี่
ก็เซตนี้ทั้งหมดก็จะมี 6 ชิ้นครับ ก็คือชิ้นหน้า
6 ชิ้น
1 หลัง 1 ครับ แล้วก็กาบข้างอีก 4
กับข้างนี่คือแยกกันประตูหน้าประตูหลังก็คือข้างละ2
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะถึงเวลากระโชกทรัพย์แล้วครับเพราะว่าคนที่ดูคลิปเราเนี่ยส่วนมากก็คนใช้รถอยู่แล้วเนาะแล้ว สมมุติว่าผมอยากให้พี่ลดราคาซะหน่อยละกันสำหรับเนี่ยสมาชิกเนี่ย ถ้าใครเอาคลิปนี้ไปเปิดให้พี่ดูหรือว่าแคปส่งไปให้ดูเนี่ย พี่ให้ราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นราคาพิเศษเลยครับ ถ้าเหมือนติดต่อผ่านทางคุณเจี๊ยบ หรือว่าเอาคลิปนี้ไป ติดต่อทางผมปุ๊บผมลดให้เลยจาก 12,900 ผมลดไปเหลือ 11,000 เลย พร้อมติดตั้งด้วย
เดี๋ยว 11,000 นี่ลดไป 2,000 เลยเกือบ 2,000 เลยนะ
ใช่
แล้วไปติดตั้งถึงบ้าน
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
ติดตั้งฟรีเหมือนเดิม
โอ้โห
กรุงเทพปริมณฑล
ก็แล้วแต่ใส่ไม่ใส่แต่ผมบอกเลยนะว่าใส่แล้วเปลี่ยนลุคไปเลยอะจากแมวจากโลมาน่ารักอะเป็นแบบโลมาหนุ่มแล้วอะโลมาหนุ่มอะตอนนี้เป็นโลมาหนุ่ม
อ่าสปอร์ตเลยอ่า เท่เท่
แล้วก็สีเสืออะไรเนี่ย ดูสีเดียวกับตัวรถเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าเนี่ย
ถูก
สีม่วงรถเป็นยังไงสีม่วงสเกิร์ตอย่างนั้นเลยนะ
สีไม่เพี้ยน
ไม่มีเพี้ยน
อ่าสีไม่เพี้ยนเลย
เนี่ยเราให้เห็นชัดจะเลยเนี่ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้แต่งสีเพิ่มเติม
อ่า
โอเคงั้นก็ขอบคุณคุณโอกับคุณบีมากครับผมสำหรับวันนี้
ครับผม ได้ครับผมขอบคุณครับ
ที่อุตส่าห์ขับจากรังสิตคลองอะไรนะฮะ
คลอง10ครับ
คลอง10ครับผมอยู่นี่สมุทรสาครครับ ผมสมุทรพันท้ายนรสิงห์ครับ
ไอ้ยังโคตรไกลอ่ะ มึงก็ไปแกล้งพี่เขา
เฮ้ยไม่ไอเราก็ไม่รู้เราตอนแรกเราไม่คิดว่าพี่เขาจะมาจริงก็คิดว่าคุยกันเล่นๆ
อ่า เออ
บอกเอ้ยพี่ถ้าผมติดที่บ้านนะพี่มาไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่เขามาว่ะ
เออ
ก็ได้ใจ
ช่วงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาฝาก
อ่ะฝากเพจฝากติดตามเราไหนหรือว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่รุ่นนี้ไง
อ่า
ฝากเลยพี่ช่วงนี้เต็มที่
ครับผม ก็อย่างตอนนี้นะครับ ตัวสำหรับรถไฟฟ้าตัว BYD ของผมก็จะมีตัว Dolphin หล่อๆแบบนี้เลย ใช่ แล้วก็จะมีตัว Atto 3 ด้วย
แอตโต้ทีเดี๋ยวปุ๊บ สุดๆแล้วรุ่นอื่นๆยังมีไหมครับถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้า
ครับ ถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าสำหรับ รถรุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เหมือนกัน Mazda Honda ยังมีครับ ที่ยังอยู่ในตลาดที่ยังเห็นอยู่สำหรับเบอร์ติดต่อครับ
โอเคครับ
063 ครับ 474 6990 ครับ ก็คือติดต่อผมเลยคุณโอ
ชื่อคุณโอนะครับกับอันนี้พี่บีมครับ
ครับผมแล้วก็
063-363-9642 ครับ
พี่บีมก็จะพูดน้อยนิดนึงนะครับพูดน้อยคนพูดน้อยนะครับโอเคไงวันนี้ขอบคุณมากครับพี่โอกับพี่บีมครับขอบคุณครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามชมนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรอีกจะไปกระโชกทรัพย์ใครอีกเดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ